นี่ครับ ใหม่บ้านนา กินแซ่บกินนัวกับเมีย ผู้อยู่มุมเก่า ผมก็อยู่มุมเก่า นะครับ กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้ได้แจ่วเห็ดไคครับ นี่แจ่วเห็ดไค ของแท้ ของแท้ ของหุย ผักกะหลาย ปลาเถาปลาทู แจ่วปลาแดก มีแต่แจ่วคนละแดงจึ่งขึ่ง เบิ่งเอาโลด คักบ่คัก แกงเห็ดกะยังครับ โอ้ย มื้อนี้เป็นไดเพิ่นว่าบ่อิ่มมื้อนะ จัดให้เพิ่นตัวบาด เป็นกะละมังโลด พอใจบ่ มีแต่หน่อบาด
เอาแจ่วกะปิเด้บัดนี้
<laughs> เอาไปกินมื้อหน้าอีก ยังอยู่ในตู้คือเก่าครับ แจ่วกะปิก็ได้ กินมื้อนี่ล่ะ กินแจ่ว กินแจ่ว แจ่วข้าวเจ้าได้บาด มื้อนี้กินข้าวเหนียวกับอิหยังก่อ กินข้าวเหนียวกับแจ่วกะปิ มื้อนี้กินข้าวเจ้ากับแจ่วเห็ด
แจ่วปลาแดก
แจ่วเห็ด แจ่วปลาแดก ครับ ย่าง เออ ซุปเปอร์ตีนไก่ เย้ ของแท้ หน่วยเก็บน้ำมันท่าน กินยอดมันก่อน มา มาครับ ทั่วทุกภาคมากินนำกัน ทางฝั่งไทย ทางลาวเนาะ ฝั่งลาวก็มาเด้อน้อง ทุกคนครับ กินแจ่วกินหยังนำกัน
ขาดอย่างเดียวใส่ไข่แบบนี้
ถามหาทอดไข่ครับ เนี่ยกินหลายบัด
แต่แลงอย่ากินเยอะ
แกงเห็ด ได้เห็ดครับมื้อนี้ เมนูเห็ดล้วนๆ แจ่วเห็ด แกงเห็ด ตีนไก่ฮ้อนๆ ครับ ย่างมา
แล้วก็แจ่วอันนั้น
แจ่วโหนก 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 นี่ก็พริก แจ่วโหนก แจ่วโหนกครับ แจ่วโหนก คำเดียวฮู้เรื่อง คำเดียวฮู้เรื่อง
แม่นพริกหวานเนาะ พริกเผ็ด
ให้มากินกับหน่อไม้กัน
มันก็เป็นอิหยังวะเนี่ย หอยนางรม
หอยนางรมแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วเติบแล้วครับ
อ้าว ไม่เอามาเนี่ย
หนังข้าวครับ ข้าวมัน ก็มันข้าวเหนียวแห้งสิครับเนาะจำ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 
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ง่ายกับต้มไม่ไหม้ครับหน่อไม้ เฮ็ดมันทั้งนั้นเลยมันเนี่ย
ลวกลิ้น
แค่ทีเดียว จะกินคาบเดียว แต่กินหลายมื้อครับแซ่ไปคือเอาครับกินบ่จะ แซ่ไปกินมื้อหน้าให้เกียมมาครับนี่มื้อเนี่ย มันบอกว่าให้กินหน่อยๆ จานเดียวก็บ่พอหรอก กินจะตึกหลาย
ใส่ดอกแค
เนี่ย ดอกแคป่าครับ ต้มมันจนเปื่อยดอกแคป่าคมๆลำๆกับแจ่วเห็ดไคเข้ากันครับคมๆลำแจ่วเห็ดไคเห็ดไข่หอม เอาถึงว่าก็กินเนี่ยกินแล้วแซ่บเพื่อน
เอออยู่
เนี่ย มันไหน บอกว่าผมยุ่ง
ยุงตัวผู้
<laughs> ตัวผู้ตามตัวเมีย ตอมตัวเมีย ยุงตัวเมียตอมผม
ตัวผู้ เอ้าลืมหมดเลย
แม่นตัดนิ้วบ่เบิด
เล็บยาวคนลวดอยู่
เพิ่นตัดบ่เบิดกับเล็บเหลือเล็บตีนอยู่ตีนหนึ่ง อดเอาซ่อนแนวเช็ดเอามีไง
โอ้อยู่นะเฮ้ยลุกใครอยู่ข้างนอก
เพิ่นพระเข่าให้เนาะบ่ะหาที่ช่วยเพิ่นเนาะ
หืม
แซ่บจนบ่อยากลุกครับ นั่งไงเนี่ย เนื้อหนังมังสาหลายโพด
หืม
นั่งยากเนื้อหนังมังสาหลาย
กลิ่นตีนหอมดี
กินหอดๆแจ่วก็เท่านั้นแหละครับนั่นอย่ามันโดดมาทางนี้เด้อ ดงมาพี่น้อง
หมักด้วยน้ำจิ้มไก่ หอม ผงมาล่าก็มาเลย ลืม
ลืมอย่างที่ไหนกินไหม
จนมันเย็นแล้ว
นี่นาจะกุกผงมาล่าให้กินว่า
เออ
กินกันลืม
มันเย็นแล้วแซ่บบ่ได้ดอก มันจะบ่ซึม
มันซึม
กินตาตีตาเหลือกเรากิน ไม่ถุงเนาะ ระวัง
เอาถุงมาใส่ขยะ วางที่ชัวร์ครับ
ดึงไม้ไปเลยที่ชูเลย
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ตีนไก่ หอมครับ
หอมเนาะ
หอมมันครับ ตีนไก่ลองย่างกินดูมั้งครับ หมดแล้วหนึ่งจาน ต้องเติม
มันจะตักเองเลย
เอาก็เต็มหม้อครับ เอาพริกเพิ่น เพิ่นก็บ่นำเอาหรอก กำว่ากากยังหอมบ่ ปลาทู ใบมันหล่นไปเลย
เก็บได้บ่โดนเนาะ
เห็ดไค เห็ดไค ลองแล้วบ่ ครับ คลิปนี้ก็สั้นนี่แหละครับ ขอจบการอยู่การกินแบบบ้านๆกับเมียคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งยิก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 ให้ด้วยนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆการอยู่กินกับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งแหน่ทั้งทีละครับ
นัวปาก
กินให้เบิดกินให้เบิ่งให้เบิดก็คือสิบ่ได้พอไปซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับแซ่บคือเก่าสวยพี่ให้เบิ่งแค่คำสุดท้ายโอ้ยแซ่บดีๆแล้วครับ